สบายดีเบิดสุกุลทุกคนืันนี้มาพบพอกับซอสาวเราอุดมใสคือเก่าเด้อทุกคนืันนี้สาไรก็อยู่ประตูทางเข้าบิ๊กซีนะทุกคนห็นบอกเดี๋ยวสาไลสิพาทุกคนไปรับส้มข้างในเนาะว่าีิเป็นจังใดเนาะซึ่งบอกเดเลยว่าข้างนอกนะคนออกคนเข้าแบบคึกคักแห้งเนาะนี่อันนี้ก็บิเป็นประตูเข้าเลยนะทุกคนเดี๋ยวสาไลสิพาทุกคนไปรับส้มข้างในเนาะว่าชิเป็นจังใดคนชิลไล่ซำใดเนาะ เดี๋ยวเราไปกันเลยทุกคนเนี่ยทางเข้าเนาะจีประมาณนี้เนาะป้าเราจะเลยมายื่นมองนี่นะก็คือเย็นแห้งพี่น้องอเอ็นอะเย็นชํำม,มากมเดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างหน้าเลยเนะาะป้าข้างในก็นคือคึกค,คักแห้งไอรีพี่น้องอะเนี่ย จะเป็นทางเขา้าทางออกเนะาะไล่คือกันเบิร์อันนี้ก็คือทางเข้าเด้อพี่น้องปุ่นข้างในกับชิม,มีสินขา้าสินค้าเขาไปเลือกซื้อสินค้านะเบิ่งไฟยิบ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 เนานะงามแห้งพนะี่น้อง มีออมาส้มมาเที่ยวมืองนี้อีกเช่นก็เช่นเคยเนาะคิดทาทุกคนขึ้นซันซองนะประเด็น ถูกคนไปขึ้นซันซองเนาะว่าซันซองเขาคายย่งแนนแต่สิ่งที่ฮู้ตอนนี้ก็คือแบบสันนึ่งนี่แบบนี่นะคนลายแห้งไปหน่อยนี่เบิ้งวะนี่เบิงบบ้งเอาเนาะเนี่ยโอ้โหมีแต่สาวต่างชาติได้เนี่ยเต็มทั่วเลยทุกคนอ่ะเพราะว่าซีซองได้นะกะจนบ่มีทางแบบเข้านะเขาเข็นรถก็โอ้ตั้มกันเลย ออนไลน์นะป๊าพี่น้องเคไปมุมไดซองไดก็มีแต่คนเลือกสินค้านะนี่สินค้าก็บอกเลยเลยว่าลายแห้งโดยเฉพาะอาหารแห้งเนาะ้าสารอาหารแห้งนี่คือปลากระป๋องมามา่มายังมีเบิด สินค้าเขาลายแห้งโอ้ฟังนี่ก็สิเป็นสันไคลเสื้อผ้าดิพี่น้องเลิศโอ้งามงามเสื้อผ้านี่เนาะอันนี้ก็คือบิ๊กซีลาดสดมรีเดอ้อถ้าใครที่ว่าอยากมาเที่ยวเย็นแห้งนะทุกคนเลยเอ๋นะเขาเปิดแบบชํามากเลยทุกคนเลยสินค้าก็มีลายแบบเนาะนโอ้เสื้อผ้างาม มีแต่ตัวนะฮักนะฮักเนี่ยโอ้ยมีเงินดีนช,ชื่อตัวนี้นะงามแห้งสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะงามมีแต่ตัวงามๆท้งนั้นเลย ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อแขนสั้นนะผู้หญิงผู้ชายส่วนมากก็คือเสื้อแขนสั้นเนะี่ยโซนฟังนี้นะฟังเมึงตัวนี้โอ้สี่ลอยเก้าสิบคุณได้แพลดีอยู่เนี่ยพลดี อันนี้ก็4ี้ร้อยีสิบเก้าบาทแพรแบบโคตรแบบเบาบางมากบาหนามากนะทุกคนพอดีแบบซักสบายนะแพรมันส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นรอ,อ,องเท้าโฮรองเท้าเนกะ้าสิบเก้าชอบได้ชอบโอ้ รับได้ซีได้กรมีเนาะก็สบกาบาทเองพี่น้องถ้ามีเงินเนะี่ชีซื้อฝากแบบไปให้พ่อแม่ใส่อยู่บ้านเนาะก็สบกาบาทนะดีได้ราคาเพราะว่าสิ้นค้าเข้าเหมือนดีพี่น้องเออิ้นค้าเข้าดีเนาะ,ะใส่ได้เป็นปีเลยแบบนี้นะเพราะว่ามันค่อนข้างแบบดีค่ะก็สิบเก้าบาทนะใส่ได้เป็นปีเน,นี่ยอันนี้กันลื่นไดเนะี่ย โอ้โหทักเลยพี่น้องมีเงินชิมาซื้อฝากให้พ่อแม่ทางบ้านเพราะว่าทางบ้านเฮาเนี่ยโอ้ห้าย,ยากเสื้อผ้านีน่ใช้เบื้องบนประมาณนี้เลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนคายที่นอกที่นอนน,ออนี่เนาะหอกพะาห่มเนี่ยโอ้โหนี่ยามแห้งจากฟุตนี่นี่หกพั 6, 6, 5, นหกพันห้าเนาะแต่ว่าย้อมรับว่าอันนี้นะ เขาไข่ยเครื่องไฟฟ้าหรือว่าอียางต่างๆยูบิกซี่นะราคาเหมือนกันค่อนข้างดีแต่ว่าสินค้าเหมือนกนัค่อนข้างแบบใช้ดีเลยเพราะว่าซาไลเคยมาซื้อหมออนะไรทุกคนใช้ได้ปั๊บโดนเติบเลยแต่ว่าห้ากระชิบพังนะั่นแหละได้ข่าวว่าซาไลซืลเมื่อบ้านกะหมอกะเลยสิบพังเลยพี่น้องเลยห้ากะแบบใกล้แต่ว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่เพราะว่าใช้ได้ ไลปีแล้วล่ะมาซื้ออยู่นี่แล้วอะไรมาซื้ออยู่นี่เนาะเป็นหมอ้อเห็ดกับขา้าวนึ่งข้าวได้เนาะมีซึ่งในน้อยเนียนะ่ยบอกว่ากินสองคนเนาะก็เลยซื้อแบบน้นอยนะเดี๋ยวซิ้ห้าเบิ้งเนาะว่าเขาอย่างนี้่ายเยะะู่บะเป็นรุ่นบอกได้เลยว่าใช้ดีแฮ้บ่เห็นเนาะ เลือดชิ้นค่าเขาในหม้อกระทะน,น้อยๆกับมีเ,เอาไวเ้เจียวไข่ทอดไข่พ,พัดนู่นพัดนี่พัดกะเพราพัดอีอย่างต่างๆสลา,ากะอันนี้โอ้อันนี้นะเนาะลายเยื่อซีเปนะ็นนะปะซีบป็นซีงามนะมีเงินก้อนชิมาซื้อนะ มีแต่เครื่องไส่แบบราคากค่อนข้างดีแต่ว่ามันไส่ได้ดนนะนะมันคุ้มกับราคาเหมือนกันใชว่านะคะอยังกระบี่บัสครบอะไรทุกคนเลยซออนด้กับประมาณนี้เนาะทุกคนจะไลกกับสิขอจบคลิปเพียงซทานี้นะทุกคนเดี๋ยวขอไปขอตัวไปตักแอร์แล้วนะ เย็นแห้งตอนนี้นะยู่ให้มันเศร้าหอนกันเนาะเพราะว่าออกข้างนอกมันหอนแห้งเนาะสำหรับคลิปนี้สาวไรก็ชิค่ี้จบเพียงสำนีเนาะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เน่ยเด้อหักทุกคนนะจ๊ะ